ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สาธุสาธุสาธุ
สาธุค่ะ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ก็ อานิสงส์เพียงแค่เราสวดมนต์เมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่า ตั้งใจดีๆเนี่ย ก็สามารถนำปฏิสนธิ ในสุคติภูมิได้นะคะ เพราะว่าในคำสอนในพระไตรปิฎกเนี่ย ท่านจะกล่าวว่า แม้กุศลจิตเพียงเล็กน้อยที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะ ให้ผล หาประมาณไม่ได้นะคะ ไม่ต้องกล่าวว่าประกอบด้วยปัญญาหรือไม่ประกอบด้วยปัญญา แค่มีศรัทธานะคะ หรือว่าการสวดมนต์เนี่ยค่ะ มีอานิสงส์มากมายมหาศาล เป็นการทำบุญทำกุศลที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ รวมทั้งการสมาทานศีลทุกวันด้วย หรือว่าทุกครั้งที่ระลึกขึ้นได้นะคะ การสนทนาธรรมก็เช่นกันนะคะ การสนทนาธรรมเนี่ยก็เป็นการ เจริญบุญกุศลระดับภาวนาเลยนะคะ โดยเฉพาะจะเป็นพื้นฐานของการอบรมสิกขา3 เวลาเราพูดถึงเรื่องการสมาทานศีลพอ ทุกท่านได้ยินใช่ไหมคะ ก็สามารถสมาทานตอนที่ได้ยินได้เลยนะคะ เวลาเราพูดถึงสมถภาวนา สัพพทกกรรมฐานต่างๆ เราก็สามารถที่จะน้อมระลึก ขอให้เรามีความสุขนะ ตอนนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข อย่างนี้ก็เป็นเมตตาแล้วนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการที่จิตเราเนี่ยจะต้องน้อมเข้าไปในสิ่งนั้น น้อมเข้าไปในสิ่งที่เราสนใจนะคะ ส่วนอกุศลเนี่ย ไม่ต้องเจตนาน้อมเลยนะคะ คือธรรมชาติของจิตเนี่ยมันจะไปตาม เพราะว่าเรามีอนุสัยกิเลสครบนะคะ สำหรับปุถุชนเนี่ยมีอนุสัยกิเลสครบ ถ้าได้ปัจจัยปั๊บเนี่ยกิเลสเกิดทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าน้อมไปในอกุศลเนี่ยจะไม่มีคำกล่าวในพระพุทธศาสนานะคะ เนื่องจากว่า มันไหลไปง่ายอยู่แล้วนะคะ ตามอนุสัยกิเลส แต่ส่วนของการฝืนกิเลสเนี่ยค่ะ เราต้องฝืนโดยการ ฟังธรรมสนทนาธรรมอ่านพระไตรปิฎกฟังพระอาจารย์สมบัตินันทิโกนะคะ เพราะว่าพระอาจารย์เป็นผู้ที่มีปัญญามากแล้วก็เข้าใจคำสอนในพระพุทธศาสนาเยอะนะคะ ถ้าใครได้ฟังตั้งใจฟังจริงๆนะคะ ทำใจแบบ เหมือนเราไม่รู้อะไรอะค่ะเราก็เริ่มกอไก่ใหม่เริ่มกอไก่ขอไข่ไปเรื่อยๆขณะนั้นเนี่ยจิตเราก็จะผ่องใสนะคะถ้าเรามีความเคารพ ในสิ่งที่พระอาจารย์กำลังบรรยายมันจะค่อยๆเริ่มเข้าใจไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะตาม ของเดิมที่เรามีอยู่แต่ละคนมีไม่เท่ากันนะคะ วันนี้ก็หัวข้อการสนทนาจะเป็นเรื่องของรูปปรมัตถ์ ที่นำมาจาก พระอภิธรรมมัทสังคหะนะคะปริเฉทที่6ก็ขอเรียนเชิญอาจารย์ประเชิญนำสนทนาต่อจากครั้งที่แล้วเลยค่ะเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านครับ ครับ ก็การสนทนาเรื่องรูปสำหรับท่านที่เคยศึกษามาแล้วก็เป็นการทบทวนนะครับ เพราะว่า เรียนไปถ้าไม่ทบทวนก็ลืมหมดนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของตัวเลขเรื่องของชื่อของรูปที่บางครั้งเราก็ไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของภาษา ก็อาจจะ หลงลืมไปถ้าหากว่าเรียนไปนานแล้วนะครับ อย่างวันก่อนที่สนทนากันไปเอาลองไล่รูป28คือไล่กันคนละในก็เอาไล่ไปไล่มามันไม่ครบ คือมัน มีการ แสดงหลายในนะครับคือจะพูดถึงรูป28เนี่ยมีหลายใน แต่ใน ที่เรา สนทนากันอยู่เนี่ยก็ตามนัยยะของ พระอภิธรรมมัทธสังคหะเป็นหลักนะครับ ซึ่งท่านก็อธิบาย โดยเป็นกลุ่มๆนะครับ อย่างรูป28โดยนัยยะแรกจะเป็นสมุทเทศนาอันนั้นก็ทำให้เข้าใจในแต่ละรูปนะครับ วิภาคในก็เป็นกลุ่มเริ่มเป็นกลุ่ม ที่3นะครับสมุฏฐานในเนี่ยก็ ที่สนทนาค้างกันอยู่เนี่ยก็ให้เห็นถึง มี สมุฏฐานหรือเหตุหรือปัจจัยทำให้รูปเกิดขึ้นนะครับก็มี4กลุ่มด้วยกันหรือ4สมุฏฐาน ซึ่งก็จะมีตัวเลขของจำนวนรูปเนี่ยครับ พร้อมทั้งเชื่อมโยงไปถึง ตัว ปัจจัยอย่างเช่นจิตเป็นต้นนะครับก็จะมีตัวเลขเพราะนั้นถ้าได้อ่านได้ศึกษามาก่อนเนี่ยก็จะตามทันแล้วก็จะเข้าใจในสิ่งที่สนทนานะครับก็เป็นการทบทวนไปด้วย ซึ่ง ก็มีประโยชน์นะครับ ในการฟังปรมัตถธรรม ฟัง พระธรรมคำสอนไม่ว่าจะเป็นส่วนใดเนี่ยก็ เป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อการอบรมไตรสิกขานะครับ ไม่ควรที่จะ ดูหมิ่นว่ามัน เป็นปรมัตถ์ไกลตัวจริงๆไม่ได้ไกลเลยนะครับเป็นเรื่องของชีวิตของเราทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงจิต เจตสิกรูป ก็เป็นเรื่องของชีวิตของเราทั้งนั้นซึ่งความเป็นไปในชีวิตเมื่อแยกย่อย โดยเป็นขณะเป็นแต่ละรูปแล้วเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่ศึกษานะครับ เพราะว่านี่ เป็นการแจกแจงหรือขยายหรืออธิบาย ของผู้รู้ คือพระพุทธเจ้านะครับซึ่งอรรถกถาท่านก็ มีขยายความบางส่วน ที่จะทำให้ ชนรุ่นหลังนะครับได้เข้าใจ แม้ฎีกานะครับฎีกาก็ขยายความเพิ่ม อนุฎีการุ่นหลังมีทั้งอนุฎีกาแล้วก็หลังอนุฎีกาอีกก็มีนะครับเพราะว่า รุ่นหลังเนี่ยครับถ้าหากว่า มีพื้นฐานมาน้อยเนี่ยก็ต้องอาศัย ครูบาอาจารย์ที่ท่านศึกษามาก่อน มีการเขียนตำรับตำราเพื่อให้ เข้าใจ ใน ปรมัตถธรรมโดยนัยยะต่างๆมีผังมีชาร์ตมีอะไรต่างๆประกอบนะครับจึงจะค่อยๆเข้าใจขึ้นไม่งั้น มีแต่ตัวเลขมีแต่ ถ้อยคำที่เป็นพูดลอยๆก็ไม่ ฟังอาจจะตามไม่ทันนะครับ เพราะนั้นก็ ในเรื่องของ ตัวเลขก็ดีหรือผังหรือชาร์ตอะไรต่างๆอันนี้ก็ เป็นส่วนประกอบของการศึกษาของยุคหลังนะครับไม่งั้นมัน ตามไม่ทันจริงๆ เพราะเป็นเรื่องที่ ลึกลับซับซ้อนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของภาษาเนี่ยก็ไม่ค่อยคุ้นเคย ในสมุฏฐาน4ได้สนทนาไปแล้ว2สมุฏฐานนะครับคือรูปที่เกิดจากกรรม เรียกว่ากรรมชรูปมี18รูปนะครับ รูปที่เกิดจากจิตเป็นสมุฏฐานเรียกว่าจิตตชรูปมี15รูป รูป ที่เกิดจากอุตุสมุฏฐานที่จะสนทนากันต่อไปก็เรียกว่าอุตุชรูปนะครับมี13รูป แล้วก็สมุฏฐานสุดท้ายอาหารสมุฏฐานนะครับ เรียกว่าอาหารชรูปมี12รูป ซึ่งตัวเลขพวกนี้ก็จะ มี บางรูปเนี่ยครับ ก็จะเกิดจาก4สมุฏฐานเพราะฉะนั้น ในการกล่าวยกขึ้นมาแต่ละสมุฏฐานนี่ก็จะมีรูปที่ซ้ำกันอยู่ของสมุฏฐานก่อนๆนะครับ หมายถึงว่า ตัวรูปนั้นนะครับ ที่ เกิดต่างสมุฏฐาน เวลามาพูดถึง ก็พูดถึงตัวเดิมอย่างเช่นมหาภูตรูปนี้นะครับ ก็มีเกิดทั้ง4สมุฏฐานเพราะฉะนั้นเวลายกขึ้นมาในแต่ละ สมุฏฐานนี่ก็จะมีพูดถึงมหาภูตรูปหรือ โดยภาษาโดยรวมทั่วไปที่ นิยมพูดกันก็คืออวินิโพครูป8นะครับอันเนี้ย ก็จะยกขึ้นมาพูดถึงทั้งหมดเลยนะครับ ในจิตตสมุฏฐาน ก็คงจะพอสมควรแล้วมั้งใช่ไหมครับถ้าท่านใดอยากจะสนทนาก็ยกขึ้นมาสนทนาได้อีกนะครับ คุณหมอคิดว่าผ่านไหมครับพี่ประกินหมอ
ผ่านค่ะ ก็จะ confirm นะคะ เมื่อวานที่ถามพระอาจารย์เรื่องของ อัปปนาจิตเนี่ย ที่อัปปนา 26 ไม่ทำวิญญัตนะคะ อัปปนาจิตที่ทำวิญญัตจะมีเรื่องของอภิญญา2เท่านั้น นอก นั้นคือไม่ทำวิญญัต เพราะว่าเขาจะเหมือนกับว่าช่วยให้อิริยาบถใหญ่ที่เกิดขึ้นในขณะที่เข้าฌานอยู่เนี่ย เกิดความตั้งมั่น คือคล้ายๆกับ สามารถนานแค่ไหนก็ได้ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจิตไม่เป็นถึงขั้นอัปปนาเนี่ย เป็นแค่กามาวจรจิตเนี่ย ค่อนข้างที่จะทนกันไม่ค่อยไหวใช่ไหมคะ อย่างเช่นนั่งสมาธิแล้วก็ ยังไม่ถึงฌานจิต เนี่ย แล้วก็เกิดเป็นเหน็บชาบ้าง หรือว่าปวดหลัง หรือเป็นตะคริว หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีทุกขเวทนาทางกายเนี่ย มันจะผ่านไม่ได้นะคะ ต้องใช้ขันติหรือความอดทน แล้วก็จะรู้เวทนาตลอดอะ ไม่รู้อารมณ์ของกรรมฐานแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดจิตเป็นฌานจิตเนี่ย ความที่จิตละเอียดนะคะ ทุกขเวทนาทางกายก็จะคลายไป แล้วก็ จะสามารถที่จะอยู่ในอิริยาบถนั้นๆได้นาน แต่ว่าจะไม่มีการเคลื่อนไหว พอไม่มีการเคลื่อนไหวก็คือไม่ใช่วิญญัติรูปนะคะ เพราะว่าลักษณะที่จตุกะของวิญญัติรูปนั้นไม่ว่าจะเป็นกายวิญญัติหรือวจีวิญญัติเนี่ย ข้อแรกคือมีการเคลื่อนไหวเป็นลักษณะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเอาเป็นประเด็นเรื่องของว่าอะไรเป็นทำให้เกิดวิญญัติรูป จิตอะไรไม่ทำให้เกิดวิญญัติรูป ก็คิดว่าพอสมควร น่าจะผ่านได้ค่ะอาจารย์ประเชิญค่ะ เรื่องของ จิตสมุฏฐานรูปที่เกิดจากจิตค่ะ
ครับ ก็ถ้าท่านใด ใครจะสนทนาในสมุฏฐานก่อนหน้านี้ก็ยังยกขึ้นมาได้นะครับเพราะเรา ไม่ได้ฟิกตายตัวว่าจะ ไม่พูดถึงนะครับ ครับถ้าผ่านเข้ามาที่สมุฏฐานที่3คืออุตุ นะครับ รูปก็มีอุตุเป็นสมุฏฐานคำว่าอุตุในที่นี้หมายถึงความเย็นความร้อนนะครับ ถ้าภาษาทางโลกนี่อุตุคือเรื่องของดินฟ้าอากาศ แต่ในภาษาธรรมะนี่ จะหมายถึงความเย็นความร้อนซึ่ง ท่านใช้คำว่าเตโชนะครับเตโชธาตุ ก็ จะมีสองอย่างนะครับ ก็จะมีสีตะเตโชความเย็น อุหะเตโช ความร้อนครับ ความจริงก็คือสิ่งเดียวกันนะครับแต่ว่ามันจะมากจะน้อยเท่านั้นเอง ถ้าร้อนน้อย ก็เป็นเย็นนะครับ จะเย็นไม่มีเย็นน้อยๆก็เป็นร้อนแล้วก็เป็นสิ่งที่เนื่องกันอยู่นะครับ ก็คือ โดยภาษาในธรรมะนี่นะครับหมายถึงเตโชธาตุคือความเย็นความร้อน ทีนี้ ความเย็นความร้อนหรือเตโชนะครับ จะมีแบ่งเป็นสอง คือภายในกับภายนอกนะครับ ถ้าทั่วไป ถ้าพูดถึงดินฟ้าอากาศส่วนใหญ่จะพูดถึงภายนอกแต่ว่า ในภาษาธรรมะนี่มีทั้งภายในและภายนอกนะครับ คือถ้ามีอยู่ในภายในร่างกายของสัตว์ทั้งหลายที่มีชีวิตนี่นะครับ อันนี้เรียกว่าเตโช ภายใน เรียกว่าภาษาบาลีนะครับ อัจฉติกะเตโช นะครับอัจฉติกะเตโช หรือ อัจฉตะอุตุ นะครับอันเดียวกันนะครับ อัจฉ ติกะเตโชหรืออัจฉตะอุตุเพราะว่าอันนี้ เรากำลังพูดถึงเรื่องอุตุสมุฏฐาน ก็จะใช้คำไหนก็ได้นะครับ อุตุหรือเตโชภายนอกเรียกว่าพาหิทะ พาหิทะอุตุนะครับเตโชที่เกิด นี่ภายนอกแล้วก็ความเย็นความร้อนต่างๆ เตโชธาตุที่เกิดขึ้นในปฏิสนธิขณะนั้นพอถึง ฐานะคือทิฏฐิฐานะของตนก็ยังรูป อันมีอุตุเป็นสมุฏฐานให้ตั้งขึ้นภายใน และภายนอก อันนี้ก็คืออุตุ ที่ อยู่ภายในนะครับ พอเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัยทำให้ รูป เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง โดยจำนวนนะครับ พูดถึง อุตุสมุฏฐานนี้ก็จะมี 13 ที่ยืนพื้นอยู่ก็คือ อวินิโพครูป8นะครับ อวินิโพครูป8แล้วก็จะมี สัทธรูป สัญสัทธรูป1อาหารนี่นั่นแล้ว วิการรูป3นะครับเพิ่มขึ้นมา ไล่ไปใหม่นะครับมหาพุทธโดยจำนวนที่ ว่าตามสมุทเทศนาก็คือมหาพุทธรูป4โคจรรูป3โคจรรูป3ก็เว้นสัทธรูป แต่ก็เอามาพูดถึง สัทธรูปอีกภายหลัง ซึ่ง จะมีสมุฏฐาน2นะครับ แล้วก็อาหารรูป1ปริเฉทรูป1วิการรูป3รวมเป็น13นะครับ อันนี้เป็นรูปที่เกิด จากอุตุเป็นสมุฏฐาน ซึ่งนับแล้ว นับอีกในบางส่วนก็จะเป็นตัวเลขอย่างนี้ ครับซึ่งก็ มีอยู่นะครับในร่างกายของ เราท่านทั้งหลายนี่นะครับก็มี กลุ่มของรูปเหล่านี้เกิดขึ้น ครับ ก็เป็นเรื่องของตัวเลขแล้วก็เรื่องของชื่อที่ ท่านใดที่เคยฟังเคยมีความคุ้นเคยแล้วก็จะ ฟังไม่ยากนะครับแต่ถ้าหากว่า ไม่ได้คุ้นเคยกันเลยเนี่ยบางทีฟังแล้ว มันเป็นภาษา ต่างประเทศภาษาที่ไม่คุ้นเคยอันนี้จะฟังยากนิดหนึ่งแต่ถ้าทำความคุ้นเคยค่อยๆศึกษาไปเดี๋ยวก็ ค่อยๆเข้าใจได้ครับ ครับขอแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนครับคุณหมอครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ประเชิญมากค่ะ ก็เดี๋ยวมาทวนคำที่อาจารย์ประเชิญกล่าวที่ไม่กี่คำที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าเนื้อหาแน่นมากนะคะ อย่างเช่นคำที่บอกว่า เตโชธาตุในขณะที่ปฏิสนธินะคะ เมื่อถึงทิฏฐิขณะ คือเตโชธาตุเนี่ยก็เป็นรูปชนิดหนึ่งนะคะ ตอนเกิดมาครั้งแรกเนี่ย เขาจะ เรียกว่าอุปาทะของจิตนะคะ ปฏิสนธิจิตเกิดขึ้น ก็มีรูปเกิดขึ้นพร้อมกัน 3 กลุ่มรูปในขณะปฏิสนธินะคะ ในขณะอุปาทะขณะของจิตนะคะ พอทิฏฐิขณะของจิตเนี่ย ก็จะเกิด รูปที่เกิดจากเตโชขึ้นมาทันทีนะคะ แต่ในขณะที่ ปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นในขณะนั้นยังไม่มี รูปที่เกิดจากเตโชนะคะ เพราะว่าเตโชเพิ่งเกิดขึ้นนะคะ และเตโชนั้นมีทั้งหมด3เตโชนะคะ อยู่ตรงไหนบ้าง ในขณะที่ปฏิสนธิจิตเกิดขึ้น จะมีรูปอยู่3กลาปเกิดขึ้นมาพร้อมกับปฏิสนธิจิตนะคะ ก็คือ หัตถยทัสกะ ภาวะทัสกะ กายทัสกะกลาปนะคะ หัตถยะก็คือเป็นจะมีหัตถยวัตถุ แล้วก็หัตถยวัตถุต้องเกิดกับอวินิโพครูป8 8บวกหัตถยะก็เป็น9นะคะ แล้วพวกนี้เกิดจากกรรมเป็นสิ่งที่มีชีวิต ต้องมีชีวิตรูปอีก1 รวมแล้วก็เป็น10 10 ก็เรียกว่าทัสสะ ทัสสะแปลว่า10นะคะ ก็เป็นหัตถยทัสกะ ในนี้ก็จะมีดินน้ำไฟลม สีกลิ่นรสโอชา คืออวินิโพครูป8 ซึ่งจะมีเตโชอยู่ด้วยนะคะ ก็คือธาตุไฟนั่นเอง กลุ่มรูปที่2ก็คือพอปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นเนี่ย ความเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมาแล้วใน1ขณะจิตแรกเลยนะคะ เรียกกลุ่มรูปนี้ว่าภาวะทัสกะ ก็จะมีภาวะรูป1นะคะ ภาวะรูปเนี่ยเกิดลอยๆไม่ได้ ต้องเกิดอยู่บนอวินิโพครูป8นะคะ ก็คือดินน้ำไฟลมสีกลิ่นรสโอชา 8บวก1ก็เป็น9 บวกชีวิตรูปอีก1ก็เป็น10นะคะ กลุ่มรูปที่3 คือกายทัสกะกลาป กายทัสกะกลาป ก็คือ มี กาย ปสาทรูป1นะคะ เพราะว่าจะต้องเตรียมที่จะเจริญเติบโตนะคะ เป็นร่างกาย เป็นศีรษะ เป็นแขนขาตาหูจมูกลิ้นกายต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็จะต้องมีกลุ่มรูปเกี่ยวกับกายเนี่ย มาด้วยนะคะ ตอนปฏิสนธิ กายปสาทรูปเนี่ย เกิดลอยๆไม่ได้นะคะ ก็ต้องเกิดกับดินน้ำไฟลมสีกลิ่นรสโอชา8นะคะ 8รูปนี้ แล้วก็ชีวิตอีก1 เพราะฉะนั้นในขณะที่อุปาทะขณะของจิตเนี่ย ปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย ก็จะมีธาตุไฟมาแล้ว 3 เตโชนะคะ จิตเกิดดับด้วยความรวดเร็วนะคะ อุปาทะเสร็จ ก็เป็นฐีติขณะ แล้วก็ตามด้วยภังคะขณะ อันนี้เป็น3อนุขณะย่อยของ การเกิดขึ้นตั้งอยู่ของจิตนะคะ จิตเนี่ยเกิดดับเกิดดับ แต่ว่าในขณะที่ เกิดขึ้น1ครั้งอะค่ะ พระผู้มีพระภาคยังทรงแบ่งออกเป็น3อนุขณะอีกนะคะ เรียกว่า3ขณะย่อยคืออุปาทะฐีติแล้วก็ภังคะ ก็คือตอนดับนะคะ พอในขณะที่เป็นฐีติขณะของจิต เมื่อกี้อาจารย์ประเชิญกล่าวแล้ว ก็จะเริ่มเกิดกลุ่มรูปที่มีเตโชเป็นสมุฏฐานนะคะ ก็คือเป็นธาตุไฟที่อยู่ในหัตถยทัสกะ ธาตุไฟที่อยู่ใน ภาวะทัสกะ ธาตุไฟที่อยู่ในกายทัสกะ พวกนี้ก็จะ ก่อให้เกิดดินน้ำไฟลมสีกลิ่นรสโอชามาอีก1กลุ่มนะคะ ก็จะกลายเป็น3กลุ่มแล้วนะคะ รวมจากเดิม3ก็เป็น6กลุ่มละ เป็น6กลาบ อันนี้แบบพูดช้าๆนะคะ อย่างนี้เป็นต้น เนี่ยก็คือ สิ่งที่ทำไมมนุษย์ตัวใหญ่ขึ้นมาได้ ก็คือเกิดจากกรรม จิต อุตุ แล้วก็อาหารนะคะ อันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของ อุตุชรูป หรือรูปที่เกิดจากเตโชก็ ประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็ มีตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่เมื่อกี้อาจารย์ประเชิญกล่าวว่า 18 15 13 12 เราก็ต้องฟังไปเรื่อยๆ ฟังไปบ่อยๆนะคะ ภาพตัวเลขมันก็จะบันทึกในความทรงจำเรานะคะว่า รูปเกิดจากกรรม จิต อุตุ อาหาร กรรมก็คือมี 18 รูปจาก 28 นะคะ จิตก็มี 15 รูปจาก 28 แล้วก็ อุตุมี 13 อาหารมี 12 13 มีอะไรบ้าง ก็อวินิโพครูป 8 เอาไปเลยก็ได้นะคะ จะได้แบบ จำง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วก็คือต่อไปก็คือสัทธรูปเสียงเนี่ย เกิดจากอุตุได้ ก็จำง่ายๆ เช่นเสียงแอร์ เสียงฟ้าร้อง เสียงฝนตก เสียงน้ำตกนะคะ หรือเสียงที่เกิดจากที่เรา ตบมือก็ได้นะคะ ปรบมือเนี่ย เสียงที่เกิดขึ้นที่มือกระทบกันเนี่ย อันนี้เป็นอุตุนะคะ แต่ว่า กายวิญญัตคือการที่เอามือตบกันเนี่ยเกิดจากจิต นี่ก็ต้องแยกนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเสียงที่เกิดจากจิตเนี่ยก็จะออกมาจากฐานของเสียงคือที่คอนะคะ แต่ถ้าจุดอื่นในร่างกายเนี่ยเป็นเสียงที่เกิดจากอุตุหมดเลยนะคะ ต่อไปก็เป็นวิการรูป3วิการรูป3เนี่ย วิธีที่จะทำให้เราเข้าใจนะคะ วิการรูป3หมายถึงรูปที่อ่อนควรแก่การงาน ซึ่งจะมีในสิ่งมีชีวิตเท่านั้น ซากศพเนี่ยเขาจะแข็งใช่ไหมคะ เพราะว่าขาดวิการรูปทั้ง3 วิการรูป3เนี่ยเกิดจากอุตุก็คือสังเกตง่ายๆว่า สมมุติว่าร่างกายเราเกิดการแข็งขึ้นมาแล้วเราก็ไปนวดแผนโบราณบ้าง ไปนวดสปาบ้างอะไรลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ ไปนวดไปเฟ้น มันจะเกิดการแรงกดกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ก็จะทำให้ กล้ามเนื้อที่แข็งๆนั้นมันก็อ่อนลงไปได้ อันนี้ก็เรียกว่า ไป ทำให้มี อุตุ มาอุตุภายนอกนะคะ มามีผลต่ออุตุภายใน แล้วก็ทำให้เกิดความอ่อน เบาของรูปของเราได้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าการแช่น้ำร้อนก็ได้นะคะ ก็จะช่วยทำให้เขาเรียกกล้ามเนื้อผ่อนคลาย หายปวดเมื่อยอะไรลักษณะอย่างนั้นนะคะ ก็เรียกว่าเป็นวิการรูป3เนี่ยเกิดจากอุตุ ซึ่งอุตุภายนอกก็มามีผลต่ออุตุภายในเช่นกันโดยปกตูปนิสยปัจจัยด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วชีวิตคนเราเนี่ยไม่ได้เกิดจากปัจจัยเดียวนะคะ ปัจจัยคือเยอะมาก แต่พอเราไม่ได้ฟังธรรม เราจะไม่ได้ยินเรื่องของปัจจัยเลยใช่ไหมคะ สังเกตตอนที่ยังไม่ได้เข้าหาพระธรรมเนี่ย ไม่รู้จักเหตุปัจจัยใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าในโลกของพระพุทธศาสนามีคำอธิบายเยอะแยะมากมาย แต่คนจะได้ยินเนี่ยคือต้องอยากฟังก่อน อยากศึกษาก่อนถึงจะได้รับพระธรรมนะคะ ถ้าหันหลังให้กับพระรัตนตรัยแล้วเนี่ย มันจะไม่ได้ยินเรื่องเหล่านี้ เพราะฉะนั้น อนัตตสัญญาก็จะไม่เกิดนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยอัตตสัญญา มานะทิฏฐิ แล้วก็อาฆาตพยาบาทก็จะแรงใช่ไหมคะ เวลาโลภก็โลภเกินควรเกินประมาณจนกระทั่งล่วงศีลล่วงธรรมได้ แต่พอเราฟังพระธรรมแล้วเนี่ย ความคิดดีๆมันจะเกิดขึ้น แล้วก็เข้าใจ ตัวเอง เข้าใจคนอื่นมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นโทสะแรงๆก็จะเบาลงไป ความอาฆาตพยาบาทก็มันก็ไม่เกิดแล้วใช่ไหม เพราะว่าเราก็เข้าใจแล้วว่าไป แค่ฟังเรื่องของพระผู้มีพระภาคเจอกับพระเทวทัตได้ทุกภพทุกชาติเนี่ย เพียงเพราะว่าแรงอาฆาตในอดีตชาติที่เรื่องของถาดทองคำอะนะคะ ที่พระผู้มีพระภาค ก็เป็นพ่อค้า ท่านพระเทวทัตก็เป็นพ่อค้า แล้วก็ ไปเจอคุณยายเนี่ย ยากจนมากเลย ก็มีสมบัติอยู่ชิ้นเดียว ก็คือเป็นถาดเก่าๆ ก็เอาถาดมาขายที่ตลาด เพื่อจะหาเงินเอามาเลี้ยงหลาน ทำนองนี้นะคะ แล้วท่านพระเทวทัตก็มาเจอก่อน พอมาเจอเสร็จก็เอา เข็มขีดเข้าไปที่ถาดทองคำ ตัวเองก็รู้แล้วว่าเป็นอันเนี้ยเป็น ทองคำมีค่ามาก แต่ว่าเสนอราคาให้ยายอะน้อยนะคะ คือเหมือนกับว่าทำเป็นเหมือนกับว่าไม่สนใจไม่มีค่าไม่อยากได้ แล้วก็จะเดินแกล้งเดินไปก่อน ทีนี้พระผู้มีพระภาค ก็มาเจอคุณยายอีกตามหลังท่านพระเทวทัตนะคะ พระผู้มีพระภาคก็ เหมือนกับซื้อนะคะ ซื้อแล้วก็ให้มูลค่าเยอะมากอะไรทำนองนี้ พอตอนหลังพระเทวทัตกลับมา เพราะว่าอยากได้ถาดทองคำ แต่รู้ว่าพระผู้มีพระภาคเอาไปแล้วเนี่ย ก็มีความโกรธอย่างรุนแรงนะคะ แล้วก็ประกาศความเป็นศัตรูกันตั้งแต่ตอนนั้นมา ก็ทำให้ชาติถัดไปถัดไปเนี่ย เจอกันก็ต้องทำร้ายพระผู้มีพระภาคตลอดนะคะ อันนี้ก็เป็นแรงอาฆาตพยาบาท แต่พอเรามารู้เรื่องของเหตุปัจจัยเรื่องของว่าไปตั้งจิตแบบนั้นก็มีผลใช่ไหมคะ ถ้าคนมีปัญญาก็ต้องเลิกแล้วนะคะ ต้องเลิก อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ก็รูปที่เกิดจากอุตุนะคะ มี 13 รูป คืออวินิโพครูป 8 สัททรูป คือเสียง วิการรูป 3 8 บวก 1 ก็เป็น 9 นะคะ แล้วก็ 10 11 12 แล้วก็ปริเฉทรูปอีก 1 ปริเฉทรูปนี่ดูจะแทรกไปหมดทุกกลุ่มเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นช่องว่างระหว่างกลาปนะคะ ระหว่างอวินิโพครูปที่รวมกันเป็น 8 แล้วเนี่ย อยู่ใกล้ๆกันอีก 8 กลุ่ม 8 กลุ่ม 8 กลุ่ม ก็จะเกิดช่องว่างเกิดขึ้น เรียกว่าเป็นปริเฉทรูป ก็คือเป็นรูปที่อยู่เป็นช่องว่างระหว่างรูปนั่นเองนะคะ ก็ขอแบ่งปันเรื่องของรูปที่เกิดจากเตโชไว้เท่านี้นะคะ ต่ออธิบายต่อจากที่อาจารย์ประเชิญกล่าว พี่ภาคินมีอะไรเพิ่มไหมคะ
เดี๋ยว พวกอุตุชรูปเนี่ยนะ มันต้องขึ้นอยู่กับกรรมชรูปก่อนใช่ไหมครับ มันต้องมีกรรมชรูปก่อนแล้วอุตุชรูปค่อยมาตอนหลัง
อันนี้ในสิ่งมีชีวิตใช่ค่ะพี่ แต่สำหรับต้นไม้
ใช่ใช่ ไม่พูดเรา
ถ้าต้นไม้
ไม่พูดถึงต้นไม้ภายนอกเราไม่พูดเราพูดถึงภายใน เพราะมันจะเกี่ยวกับเรา
ใช่
หมายความว่าเราจะต้องมีกรรมชรูปขึ้นมาก่อน แล้วก็จะมีอุตุชรูปเนี่ยมาคือมาแตกจากกรรมชรูปไปอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
พี่พูดถูกใช่ ตรง